ครับพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้เบิ่งน้องตั้งเฮ็ดกับข้าวเนาะ
แกงปลาเพิ่นนั่น
แกงปลา ปลาเฮาไปตักเอาเลย ให้กิน ตักเอาสาเฮา ของใส่ไก่ <coughs> หามาปล่อยใหม่ก็ได้ตั๊ว เฮ็ดปลานิลน้อยเนาะพี่น้อง
ครับ
เพิ่นได้กินก็ต้องเอาขึ้นมากิน
ใหญ่แล้วก็พอได้ขายแล้วพ่อเด่น นำใหญ่หวะ
ซุมอยู่ไฮ่นาพุ้นแหล้วมันใหญ่ ซุมในคลองไก่มันบ่ใหญ่ โอ้โห ตัวนี้ก็ใหญ่เลย
ครับ กรอบดีดีตัวพ่อเด่น
เป็นเกือบหมดเลยเด้เนาะ
ครับ
ซุมมันเป็นอันต้นน้อยๆ แน่
ๆ แม่น
นี่ก็เริ่มเป็นแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นต้นน้อยๆ นั่นก็เป็นหมากนี่ ต้นน้อยๆ ก็เป็นหมาก <coughs> เฮ็ดกับข้าวกินเนาะพี่น้องเนาะ น้องตั้งเฮ็ดกับข้าว
ไข่มัน
มันปล่อยแต่โดนแล้วเด้ตัวนี้ แต่ว่ามันบ่ใหญ่เนาะ นี่ส่ำนี้
พันธุ์มัน
มันปลานิลหมัน ปลานิลหมันปล่อยอยู่พุ้นพี่น้อง ปลานิลปล่อยไว้พุ้น ต้มส้มบ่
ครับ
โอ้ คักพุ้นล่ะ ซดน้ำฮ้อนๆ เนาะ
แม่น
ซดน้ำฮ้อนก็แซ่บเลยพี่น้อง สิได้มาตัดปีเขี้ยนี่ออกอยู่ มันสุดก่อน
ใหญ่เนาะปีนี่
ก็อยู่
ยังบ่เคยเห็นปีใหญ่ปานนี้ ผมก็ได้
อยู่สิล่ะพี่น้อง งอมๆ งอมๆ นี่ล่ะ สองสามคน สามคน อันนี้ต้นมะกรูดที่ต้นมะนาว
ต้นบักนาวก็เด่น อันที่ว่าเอาขุดดินออกมา ผมก็เลยขุดออกมาปลูกนี่แหละ หม้ออยู่ไสเนาะ
หม้ออยู่เฮือนเฮาเอามาไว้แล้วบ่ ที่ตัวโจมไปเห็นไหม
หม้ออิหยัง
หม้อต้มนี่แหล้ว
บ่
ตัวไปใส่อันนั้นไว้ เฮาบ่ได้เบิ่งเทื่อเด้
อยู่ไสล่ะ
อยู่จี่ไฟอะตัว มันตัวออกมาแล้ว หม้อตะโดนเลยเด้
ครับ
น้องตั้งเพิ่นก็เฮ็ดเตียงไว้นั่งอย่างดีนะ โจมไปไว้ห่มนั่งเล่นนอนเล่นเนาะ โอ้ แข็งแรงดีเว้ย
บ่ได้ไปแต่ต้นม่วงอะไรบ่ได้
แข็งแรงดีขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวยกไปกับเฮาก็ได้ ยกมือเดียวก็ได้ดอก มันเบาๆ เนาะ
บอกเมียเมื่อวาน บอกมายกซอยแหน่เมื่อวาน
ลาวบ่มีแฮงลาวเด้ อ๋อ หุ่งต้นนั้นดกขนาดเลย อยู่ไกลๆ พุ้นพี่น้อง เหลียวเห็นบ่ ป่าบักบวบไกลๆ พุ้นเด้อ ดกขนาด ได้ไปหาตัดก้านกล้วยออก มันหลายโพด ฮก ก้านกล้วยก็หลายไว หลายไวขนาด ครับพี่น้อง ตอนนี้น้องตั้งหัวข้างหม้อเนาะ สิต้มปลา
เอา เก็บผักก่อนครับเนี่ย
ไป เอาผักหยังมาใส่
ตะไคร้
อ๋อ ตะไคร้ ตะไคร้อยู่สวนเฮา ไปเอาโลด เอาซุมงาม <laughs> หุ่งต้นนี่ว่าจะบ่ได้กินก็ได้กินอยู่เนาะ
ต้นมันใหญ่นะ เป็นหมากเนี่ย
มันเป็นหมากมันแต่น้ำมันพุ้นนะ
กอตะไคร้มาปั่นกอหญ้า
โอ้ อ้อยนี่ก็งามไวเนาะ ต้นทุนเขาได้นำมาปลูกไว้นะ กำลังฮก โอ้ย สวนก็บ่มีแฮงสิเฮ็ดดอกพี่น้อง สิหาคนมาเฮ็ดให้นะ หลกเอาโลดหลาย บักสีดาบ่มีฮอดในเด้
แม่น แต่มันกรอบ
กรอบดีขนาด หวานพร้อมเนาะ
ครับ
เนี่ย หวานขนาด
กรอบ
มันกรอบหวาน ซื้อได้นะสิเบิ่ง โอ้ บักหุ่งอันตัวนี้ บักหุ่งยาวตัวนี้
แม่น
เออ เป็นหมากหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หุ่งพ่อเด่น บ่ได้ตัดต้นอันนี้ถิ่ม ลืม
เป็นหมากหมดทุกต้น
หมากหมดทุกต้น บักสีดาก็ได้กินแล้วพี่น้อง ขนาดปล่อยถิ่มนั่น เพิ่นบักหุ่งต้นนั้นดกขนาดเลยพี่น้อง จะได้กินฮอดหมากสุกพุ้นล่ะเนาะ บักบวบ นี่ก็เป็นหมากพี่น้อง ต้นน้อยๆ นั่นก็เป็นหมาก ตักมากินเลยปลาอยู่นี่ ฟองใส่ไก่เฮานี่ เฮาเลี้ยงกินเฮานี่ล่ะ นี่นะ ตะไคร้ ตะไคร้งามขนาดนี้พี่น้อง
ต้นมะกอกบ่นี่พ่อเด่น
เออ แม่น แม่นมะกอกแล้ว พ่อเด่นตัดออก
พ่อเด่นเอาถึงบ่
บ่ เจ็บมือเอาเลย เดี๋ยวไปหยัง
เอาใส่แกงนะ
เออ หักลงโลด หักเลย เด้หมากมัน ตั้ง บักบวบเป็นหมากเลยนี่ ส่ำนี่กำลังพอกินนี่ เอาเลย
ใส่หลายมันก็บ่ค่อยแซ่บเนาะ
เออ ใส่พอนะ แสดงว่าสิเป็นหมากหลายอยู่นี่ บักบวบ
จ้ะ
เออ นี่ ฟองใส่ไก่พอดีเนาะ
นั่นก็มันเด็ดเอา ดอกมัน
เป็นงาใหญ่ขนาดเลย
เอาไปต้ม
ต้นใหญ่ขนาด
เอาไปต้มกินกับแจ่วป่นปลาแซ่บ
ๆ แต่ว่าบักฮุ่งต้นนี่เป็นตาตำแซ่บเว้ย หมากยาวๆ เนาะ
แม่น
หมากยาวๆ
ตำเบิ่งแล้วเนาะพ่อเด่น
เออ
ตอนบ่ายเนาะ
เออ ตอนบ่ายตำบักฮุ่งกินเฮา ข่ามีแล้วบ่ ข่า
ยังครับ เดี๋ยวพาพ่อเด่นไป ยอดผักขาคืองามอยู่
วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ต้นบักทันยายก็ใหญ่ เอาฟืนใส่หม้อก่อน โอ้ย บ่ได้มอด เพิ่นตัดฟืนไว้หลายนะ
เพิ่นหอบเพิ่นจมมาเลย
เนาะ ดีแล้วเนาะ
เพิ่นก็ได้ ผมเอาถุงหัวตะไคร้ครับ
ทุบ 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 ทุบใส่รถ ต้มปลา หน้าจอมันแตกหมดเลยตัวนี้
แม่น
โทรศัพท์น้อง
หมาก็หมาบ้าสิ
หมาของโทรศัพท์มันล้ม ทุบๆ โลด โยนใส่โลด บักพริกดิบอยู่ตู้เย็นพ่อเด่น
ครับ
สิเอาทุบใส่
ใบมะกรูดพ่อเด่นอยู่ทางใดบ่
ต้นใบมะกรูดอยู่ข้างเฮือนพุ้นเด้
บ่
มันป่งไปพุ้น
ตะไคร้เป็นยาเด้อครับ
แม่น
ยาสมุนไพรชนิดหนึ่ง แต่บ่รู้จักว่ารักษาโรคหยัง แล้วผมไปเอาใบมะกรูดแล้วพริกก่อน
ย่างนำกันนะ
ไปครับ
ถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ตัวผู้เด้ต้นหมากอันนี้
ตาหัวเนาะ
หมาไผอยู่นี่
จักว่าอยู่นี่ พี่ไปทางพี่
ฮะ
ลงทางพี่ก่อน อ้อยก็งามไวขนาด ปลูกอ้อยไว้ว่าไว้ให้หนูเนาะ ต้นผักหวานก็เกิดงามพี่น้อง พ่อเด่นตัดออกทีหนึ่งแล้ว เห็นบ่ เห็นไหมต้นใบมะกรูดไหม
ไหน
เนี่ย เด็ดเอาโลด
นี่วะ พอได้ถือกินเนาะ
ย่างอ้อมไปฝั่งหน้าบ้านด้วย มันมีต้นหนึ่งอยู่มันตายไป
บ่
แม่นบ่ บ่แม่น บ่แม่น ต้นส้มเขียวหวานพุ้น คือต้นมันข้างต้นมะพร้าวพุ้นนะ
พอดีได้ผักอันนี้เนาะ
ยังแต่ก้าง โอ้ บ่มีเด้ ยังแต่บ่มีใบ แต่ก้าง เอาผักติ้วใส่นำจักหน่อย ใส่มันออกส้มๆ เปรี้ยวๆ นะ
ฝนตกอยู่พ่อเด่นเพิ่นว่า
ตกเด้ ต้นบักยมต้นนี้ก็ใหญ่ จักหน่อยก็ได้กินหมากต้นบักมี่ต้น
แต่หลามมีส้ม
โอ้ ฮังนกหลายขนาดนี้ นกมาอยู่ เป็นฮ่มดีเด้อบัด
ใหญ่เด้อเนาะ ต้นใหญ่เนาะ
ยอดผักกระโดนก็งามเนาะพี่น้อง อ้อยพ่อเด่นปลูกไว้เนาะ
เดี๋ยวใหญ่แล้วเนาะ
ผักหอมเปรย์หอมหยังก็มาปลูกไว้ข้างเฮือนเจ้าของ พอได้เก็บกินพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆเฮือน ชีวิตอิสระเสรี
เสรีภาพ
บ่ต้องไปเป็นลูกน้องเขา
มันทรมาน
ทรมานเป็นลูกน้องเขา รอไปแต่ลาเลย ลาเลิกงานอยู่น่ะ
ตอนไหนสิเลิกเนาะ ตอนไหนสิเลิกเนาะ
มีต้นนี้ยามใดเป็นหมากมัน ผู้เพิ่นมักชีวิตในเมืองก็หลายเนาะ แต่เฮาบ่มัก ถึงสิดำ ถึงสิดำสิแหล่ก็อยู่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เจ้าของเป็นเจ้าของ บ่ต้องเป็นลูกน้องไผ ต้นกล้วยต้นนี้มันเป็นหยังเนาะ ใบคือแห้งเนาะ เฮ็ดกินตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดกินไป มีหยังก็กินไปล่ะ บ่ได้กินหรูกินหราหยังดอกพี่น้อง
บ่ได้ขี่ช้างสูบยาเนาะ
เฮ็ดกินไปจั่งซี้ล่ะ ผักมีสี่ใบก็ไปหาเอานำข้างเฮือนข้างซานจั่งซี้ล่ะ ได้จั่งเอามาใส่ น้องตั้งให้ต้มปลาสู่กิน ต้มปลาต้มส้ม ซดน้ำฮ้อนๆก็สิมีแฮงท้องเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
ถึงว่าเฮาสิบ่กินเลิศหรูอิหยัง เฮาก็กินแบบ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติปลอดสารพิษเนาะพี่น้องเนาะ บ่เอาพริกดิบมาใส่
เอาลืมได้บ่เด่น
ไปเอาไป เอาพริกไปน้องตั้งก่อนพี่น้อง
อ๋อ โทรศัพท์ผมมันเสียครับ ผมถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ หมาเดินตำขากล้องผมตกครับ
พังไปเลยเหรอ
ใช่ครับ หน้าจอมันแตกครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพยายามครับ ครับ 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 ครับ
ครับ ตอนนี้น้องตั้งผมก็ตำพริกเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม ตำพริกใส่ต้มเนาะพี่น้อง ต้มใส่แกง กินข้าวเช้าสวยซุมื้อพี่น้อง
แม่น พ่อเด่นมักเผ็ดจัดจ้านหน่อยหนึ่ง
เลยตามสบายเลย นี่ก็เดี๋ยวผักใส่เนาะ ผักหลายอย่างพี่น้อง หลายอย่างเลยเนาะ
เอาข่าบ่พ่อเด่น
ข่าใส่ตั๊ว
ข่าปาดใส่หน่อยเนาะ มา มะกรูด มะกรูด
กุดน้อย กุดน้อย ข่าก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง ปลูกไว้หลาย ของกินประจำครัวเรือนเฮาเนาะ เอาเสียหน่อแบบว่าหน่ออ่อนๆ นะ มันนะพี่น้อง ที่มันแทงขึ้นมาเนาะ ตั้ง
ครับ
หลายโพดทั้งหลังน้องตั้ง ทั้งกว่าใหญ่น้องตั้ง
มันจังมีแข้วหย่ำจักหน่อย แล้วตัวอันนั้นมันก็แข็งเนาะ ก็หย่ำบ่ได้ จักหน่อยฮ้องก๊อกๆ อีกทางนั้น เจ็บแข้วเพิ่น
เพิ่นไปทางหลัง แทงๆ มันหน่อหลาย
โอ้ คือแทงหน่อเร็วแท้วะ อันนี้หน่อกำลังแทงใหม่
แดดก็ฮ้อนแล้วพี่น้อง นี่แดดฮ้อนไวขนาด
งาม
งามขนาดเลยเนาะ หน่ออ่อนขึ้นใหม่ๆ เนาะ
พอ
พอแล้ว
ปั้นปืนละต้องเว้น
หม้อกำลังฟดเนาะ ยายเพิ่นก็ปวดแข้วเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเด่นบ่อยากไปกวนลาว ให้ลาวนอน ลาวพักผ่อน ลาวปวดแข้ว ลาวบ่ได้นอน
ปิดโทรทัศน์ครับพ่อเด่น ปิดโทรทัศน์ครับพ่อเด่นก่อน
ปิดทีละบ่มีคนเบิ่งมันก็นั่น มันสิตาย ต้มปลาบ่ได้ต้มโดนดอก คราวเดียวก็สุก
แม่นครับ
เรื่องบักเขือเทศมาให้ เขือเทศอยู่เฮือนกันนี่ บ่ได้ใส่ตำบักหุ่งสวยเฮา
แม่น
ข้าวสารยังหลายบ่ล่ะ
ยังครึ่งกระสอบครับ
ฮอดสิ้นเดือนบ่
น่าสิฮอดอยู่ ใส่พวกมันหอม
เด้อพี่น้องเด้อ มากินต้มปลานำกัน น้องตั้ง
เนี่ยว่าก็ปวดแข้ว เอายาที่เอฟซีส่งให้น่ะ ใส่ จั่งไคแน่
รื้อออกแล้วลมมันสิร่วงนะ น้ำมัน
แม่น
น้องตั้งเพิ่นก็ใส่นี่นะ เฮาโจมเตียงมากินพี้ตั้ง
ครับ
โจมเตียงมาห่ม
ครับ
กินชมบรรยากาศได้เฮามัน ตัวก็ตั้งกล้องตัว
ใส่ลูกโดด
ส่ำนั้นละ
ใส่ผักก่อน บ่ใส่เบิดยอดเด้
ครับพี่น้องก็ฝากช่องน้องอีคิวนำไว้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อเด่นอัพคลิปลงเรื่อยๆเลยพี่น้อง ช่องน้องตั้งนำเด้อพี่น้องเด้อ รักต่างวัย กะพี่น้องก็ชมต่อจากคลิปนี้ไปชมต่อของคลิปรักต่างวัยของน้องตั้งเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม คลิปนี้พ่อเด่นก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะ ให้น้องตั้งเพิ่นใส่นี่ก่อน เพราะว่ามันยาวพี่น้อง มันอัปโหลดช้า
บาน
แล้วก็ใส่หม้อเรียบร้อยนะพี่น้องเด้อ พี่น้องไว้กินนำกันเด้อ
ปลาแดก 7 ปี ปลาแดก 7 ปี
แดก 7 ปี ตัวมันขัง
ครับ
<laughs>
ว่ามันแซ่บ
มันขังเนาะ ปลาแดก 7 ปี
อ๋อ เอาปานปลาแดกตวงเอาเลย บ่ต้องกรองยาก แต่หลายมันเป็น
ผงชูรสมีหรือเปล่า
มีมั้งเลย
ปลาหั่นเปื่อยแล้วบัดนี้ โดนแล้ว
น้ำอยากหลายเนาะ เปื่อยคัก น้ำมาเปื่อยคักมื้อนี้
ครับ พี่น้องมากินกันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เด้อ ต้มปลา ต้มปลานิลอยู่สาพ่อเด่นน่ะเนาะ เป็นไง
พอดี
พอดี
อร่อย ผักสุกก่อน ครับ
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ จั่งพ้อกับน้องตั้งกับพ่อเด่นใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ